วิ มาเล่นฝนกันหรือเปล่า พ่อกลับมาแล้ว มารับพ่อแล้ว เฮ้ย เล่นฝนกันหรือเปล่าครับ นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่ง เอา เฮ้ย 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 นั่งลง นั่งลง นะ รับพ่อ นี่อะไรเอ่ย อี ได้ค่าขนมให้พวกเราแล้ว <laughs> ค่าขนม ค่าขนม เออ ไป พ่อขอเข้าบ้านก่อน มา พ่อขอเข้าบ้านก่อน แม่ไปไหน พ่อขอเข้าบ้านก่อน มา เดี๋ยวพ่อขอเข้าบ้านเว้น วันนี้ต้องกินอะไรอร่อยอร่อย เออ เนาะ กินอะไรอร่อยอร่อย นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย <laughs> กินอะไรอร่อยอร่อย นี่ ได้สองใบนะ นะ เดี๋ยวพ่อเข้าบ้านก่อน นะ เว้น เข้าบ้านก่อน ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน จะหนีเที่ยวเหรอ ศึกษาวิชาจากข้าวเหนียวมาแล้วกัน <laughs> ฮะ ศึกษาวิชาจากข้าวเหนียวมาแล้วกัน เว้น หนีเที่ยวเนี่ย เนี่ย ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปเลยบนหลังคานู่น โอ้ แสงสวยมากเลย ไป พ่อขอเข้าบ้านก่อน เว้นนั่งลง เว้นนั่ง เออ พ่อเข้าบ้าน เว้น ไป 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 บอก บอก มานี่ มานี่ นั่งก่อน พ่อขอถ่ายรูปหน่อย มานี่ มานี่ นั่งลง มา นั่ง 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 นั่งถ่ายรูปสวยๆ หน่อย มา เว้นนั่งลง เว้น นั่งนี่ เว้นนั่งลง เว้นนั่งลงครับ บ้า บ้า นั่งลง บ้า มานี่ โอ้ แสงสวยอะ มา นั่งลง บ้า เว้นมา นั่งลง โอ้ย เสื้อขาว โอ้ เปื้อนเลยอะ มา นั่งลง เว้นมานี่ บ้า มานี่ นั่งก่อน พ่อขอถ่ายรูปก่อนเนี่ย สวยๆ มา เร็วๆ ขนม ขนม เว้นนั่งลง เว้นนั่งลง เฮ้ย เว้น อีกเปิดประตูหนีเที่ยว เว้นมานี่ นั่งลง เว้นนั่งลง เว้นนั่ง เว้น นั่งลง เออ นั่ง นั่ง เออ รอ รอ คอย รอ รอ บ้า คอย คอย อ้าว กินนมได้ อ่ะ บ้า ขวามือ บ้า ขวามือ บ้า ขวามือก่อน ขวามือ บ้า ขวามือ เออ อุ๊ย เว้นขวามือ ไป เข้ากรง เข้ากรง เข้ากรงกัน เข้ากรงกัน กินขนมก่อน อีอ้วน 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 วิ่งหางจุกตูดเลย ไปคาบไม้อะไรเนี่ย อ่ะ เข้ากรงครับ เดี๋ยวพ่อรถเข้าบ้านครับ พวกเราไม่ได้โดนขังทั้งวันนะครับ พ่อ พวกเราจะเข้ากรงตอนพ่อจะเอารถเข้าบ้านกับออกบ้านเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยกินเลยอะไรๆ เดี๋ยวพ่อรถเข้าบ้าน